เฮ้ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน ไม่ได้ถ่าย Dante นานแล้วเนี่ย สวัสดีก่อนนอนครับ Dante มองหน้าหน่อยสิลูก ให้ความร่วมมือหน่อยสิ อุ๊ย <laughs> ปีนี้ Dante เก้า ขวบแล้วนะคะ ก็ ยังเหมือนเดิมค่ะ จับไม่ค่อยได้ จับเป็นกัด เป็นกัด แหนดูสิ ดูสิ อุ๊ย <laughs> Dante เอ๊ะ เดี๋ยวสิลูก ให้ความร่วมมือหน่อยสิ แม่ไม่ซื้อขนมให้กินแล้วนะ หูบินเลยค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวก่อนลูก Dante ปีนี้ เก้า ขวบแล้ว เขาบอกแมว เก้า ขวบนี่อายุเท่ากับคนน่าจะ สี่สิบ ได้แล้วนะคะ ใช่ไหม เอ๊ะ อืม อ่ะคุยกันหน่อย ไหนดูหน้าชัดๆ ดูหน้าชัดๆ อ่ะดูหน้า ดู ดูหน้าชัดๆหน่อยลูก Dante ขา อ่ะ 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 นอนท่านี้ก็ได้ อ่ะ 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 ตามสบายนะ โอ้โอ้ย โอ้ย เล็บคม เล็บคม เย็นไว้ลูก เย็นไว้ เย็นไว้ <laughs> นะลูกนะ อ่ะ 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 อ่า ก็ยังซนเหมือนเดิมค่ะ ไม่ยอมให้จับ จะตบกันท่าเดียว เล็บก็ไม่ได้ตัดเลยนะคะเนี่ย เนี่ย เนี่ย เล็บก็ไม่ให้ตัด ขนแปรงได้บ้าง ขนพอแปรงได้บ้าง ตัวยาว อุ๊ย <laughs> หูบิน หูบิน เวลาโมโหแม่ หูจะบินค่ะ แม่เซ้าซี้มากๆ เห็นไหม ไล่กัด เป็นแมวที่หวงตัวมากเลยค่ะ ไม่รู้จะหวงทำไม ตัวก็ดำๆเนี่ย ใช่ไหมลูก เอาเงยหน้าหน่อย เงยหน้าหน่อย อ่ะ อ่ะ เงยหน้าหน่อย เงยหน้าหน่อย อ่ะ เงยหน้าหน่อย เงยหน้าหน่อย อ่ะ Dante ไม่นอนเหรอ ไม่ยอมนอนนะคะ <laughs> ทั้ง ทั้งแม่ทั้งแมวเลยค่ะ ไม่ยอมนอน อ่ะ นอนยังลูก หืม อื้อหือ จับก็ไม่ได้ แตะนิดต้องหน่อยก็ไม่ได้ อา ตอนเช้าๆนี่จะออกไปเดินเล่นนิดหน่อยนะคะ ไม่ ไม่ได้ลงไปด้านล่างนะคะ ล เออ เดินเล่นนอกห้องเฉยๆ เนาะ ออกกำลังกาย เต้เต้ Dante แก่แล้วอะ Dante แก่แล้วใช่ไหม โอ๊ย <chuckles> เอาจริงจังอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ อ่ะ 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 ไม่แกล้งแล้ว ไม่แกล้งแล้ว นอนนะ